โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims สอง ยี่สิบ เอ็น หนึ่ง นะฮะ โอเค <coughs> คราวนี้เราจะมาเอ่อบอกวิธีเอ่อทำให้ เอ่อ ทำให้ อายุซิมนี้ลดน้อยลงนะฮะ ก็สำหรับใครก็ คงรู้อยู่แล้วสินะฮะ แต่ก็ กูก็อยากบอกอะไรสักหน่อยนะ เผื่อสำหรับคนไม่รู้เฉย ทำอะไรทำให้ซิมอายุน้อยลงขึ้นนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือปณิธานซิมระดับทองคำนะฮะ ทองคำ นะฮะ ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นทองคำเนี่ยยิ่งดีเลยฮะ อ่า และอย่างที่สองก็เราก็ต้องมีคะแนนปณิธาน ซึ่งหาได้มาจากเนี่ยฮะ ความปรารถนาให้เราได้เนี่ย ก็เราซื้อน้ำยาแห่งชีวิตมาสักอันนึง อ่า คนนี้ก็ซื้อมา ด้วย อ่า แล้วก็ดื่มนะ อ่า สำหรับเราก็เราก็ดื่มนะ ดูจากนี่ฮะ อีกสิบห้าวันเราจะเราจะชราในอีกสิบห้าวันนะฮะ พอดื่มปุ๊บ ปุ๊บ ก็จะลดไปกี่วันเอ่ย โอ้ ลดไปตั้ง สามวันนะฮะ ดื่มไปให้ให้มันเต็มแล้ว เอาก็การในกรที่ดื่มเนี่ย เราจะคัดเลือกจากคนที่ว่ามีทักษะตั้งเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะฮะ เราทำให้ตัวนี้จะเจ๋งขึ้นเลย เราไม่ให้มันว่าแก่ชรา พวกนี้หรอกฮะ ประมาณเนี้ย เราก็ดื่มเลย ไม่ต้องห่วง ฮะ สองคนนี้เป็นฝาแฝดกันนะ ไม่ต้องสงสัยหรอกครับ โอเค อีกอันนึง เนี่ย พอดื่มปุ๊บใช่ไหมฮะ อายุเราอายุของเราเนี่ยจะลดน้อยลง จะทำให้ คนที่อายุมากกว่าเราก็จะนำเราไปเลยนะครับ เนี่ย นำไปเลยนะฮะ ก็คือเราแก่กับลูกตัวเองนะฮะ อ่า นี่ลูกตัวเองนะฮะ เนี่ยเนี่ย <laughs> ก็ ต้องขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะ ก็ไม่สามารถ เอ่อ ลดอายุเนี่ยไม่สามารถลดอายุไปจนถึงเด็กได้เลยนะฮะ แต่ว่าข้ามไปกลายเป็นเด็กพวกเนี้ยไม่สามารถทำได้นะฮะ ก็ไม่สามารถทำได้ก็ สลดไปนะฮะ <laughs> เซ็งไปนะครับ เซ็งไป ไอ้ยอ
Huja, huja.
โอเค ก็ ลองให้คนนี้มาดื่มดูนะ อันนี้คนนี้ดื่มไม่ได้นะ เพราะปริมาณเท่านี้นะฮะ มันมีโอกาสเสี่ยงมากที่จะทำให้ อายุของเขาเพิ่มขึ้น และหรือว่าตายเร็วขึ้นนะฮะ ก็ผมก็เลยต้องเอาเนี่ยมาเตือนนะ อ่า ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะ ขอบคุณครับ